สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไดมอนด์ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เหตุการณ์ตอนนี้ก็คือ โอ้ย มันมาแล้วพี่น้อง มันมาแล้ว โอ้ยเนาะ ฝนมันมาแล้วพี่น้อง พู้นน่ะ อืม ตกบักแรง ตกแรงคักแรงแหน่ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้บรรยากาศสิเป็นจั่งใด ฝากพี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ไดมอนด์นำ แล้วไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับพี่น้องครับ
แล้วน่าจะเป็นฉากพี่ม่อนแหละ
โอ้ย
โอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เป็นจังไดแน่เนาะผู้ใดเต้นเนาะ
ตอนนี้ครับพี่น้องเบิ่ง ไปเบิ่งเอาเลยครับ
แต่ว่าเต็นท์ ละน้อยน่ะ แม่ไก่ทำไว้ดีมาก ไม่มีฝนเข้าไปเลย มันเป็นผ้านี่ไง
อ๋อ
ผ้าไอ้ที่เราซื้อมา
อืม
เออ
มันดี
แล้วแกเอาขึ้นไปสุด
เนี่ยวันเนี้ย วันนี้
แต่ว่าประเด็นตอนนี้คือเราอะต่อไฟไม่ไม่รู้ว่าเราต่อไฟมาจากไหน
อืม
แต่ว่าถ้าเขาถอดปุ๊บเราก็คือจะดับเลยนะ
ตอนนี้แต่ว่าเต็นท์ละน้อยโดนตัดไฟแล้ว
ใช่
ครับพี่น้องครับ
เอาเป็นว่า คือวันนี้เวลาดีมาก
ผมเรียกว่าห้องน้ำ
เวลาดีมากที่แบบพระสังจะได้ออก แต่ว่าฝนตกซะงั้น
ยังไงพระสังคือออกหาปลานี่ไม่แต่ไม่ต้องหาปลาหรอกหาอย่างอื่นแทนเถอะ
แมน
ภาษาท่าน
หาอื่น
หาอะไร
เดียวออกใส่ท่านเลือกกูอยู่
เข้าหาโฮมซะ
เออว่ะ
กำลังงอออกบางหัน
แต่ว่าวันนี้ ไม่ดีมากเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ดีหมดวัน
โอ
เพราะ
นี้เพราะ
้
ว่า
ว่า
เวทีโอ้ยอะไรนะ สถานที่มันแคบ
มันมันเกื้อ
ใช่มันเกื้อ
ใช่ ทำให้เสียงไมค์ดีมาก โอ้ ภาพไม่ชัดเลย
เฮ้ยคือมาให้ออกไปอ่ะ
ให้ไป
แต่ว่ามันกลัวแบบนึง
ไม่ไปใส่น่ะ
โอ้
โอ้
โอ้ ภาพไม่ชัด
ไม่ไปไหนอ่ะ
ทำไมภาพไม่ชัด
เว้ยอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรครับ
อุบลกับโต๊ะเบิดมือแล้วเจ้าว่า
โอ้ แม่นบ่
อุบลทั้งวัน
แหมอันนี้ฉากพี่อะตอมพอดี
อุบลทั้งวันเลยนะ แต่มันก็ค่อยๆไล่มาเนาะ
เปียกไหมพี่ชาย เปียกไหม
ก็พอจะได้เก็บเห็ดไปแล้วนะ <laughs> ไปครับขอบคุณครับผม
โอ้โห ครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ โอ้ ตอนนี้คือ บ่ได้ออกไปไสแล้วครับพี่น้อง ฟ้ากับห้อง ฟ้าห้องกับพ้องกัน โอ้ แต่ไดมอนด์นะครับ ไดมอนด์โชคดีมาก ไดมอนด์โชคดีมาก ต้องขอบคุณ
คนแบบนี้มันก็มีคนอยู่บ้านตกขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าตกแบบจะขึ้นยังไงเลย
พี่ต่อด้วย นี่ครับผม มันอยู่ในโฮมพอดีอยู่หลังคา ขอบคุณมากๆครับ ปลอดภัย ยาวแน่นอนใช่
เนาะตกอย่างเงี้ยมันตกยาวนะอย่างเงี้ย
ฝนแบบนี้ตกยาวแน่นอน อืม ผมบอกว่าได้ถือมากแบบนี้
เออ
ว่ากลางหอสิยางไปใส่
อ๋อ เอาพระสังเอา พระสังน่ะเสกได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
ฮะ
พระสังน่ะ
ไงเสกไปแล้วนี่ไง
เสกปลาเสกปลายังเสกได้เสกให้มันเศร้าเนี่ย
เสก <laughs> มีมีแต่เสกให้มันมานี่แล้ว จงหยุดเนี่ยรอดูเนี่ยแป๊บเดียวหยุดเลย
จงหยุดและกลายเป็นลูกเห็บโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
บอบอบอเด้อบอเด้อบอเด้อ
ตะเบิ่ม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 เขาบ่มีของอยู่ด้วยนี่ โอ้ครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิดแล้วบ่นี่บ้านนี้
มันคืออะไรวะ
แม่น
ก็คือตอนแรกมันเตือนแล้วนะตอนแรกมันเตือนแล้วมันคือหยุดไฟแล้วก็เอาเต็นท์มากลางก่อน วันนี้มาเทอันนั้นมันลิ้น
รู้สึกว่าทางในเมืองศรีสะเกษตกหนักมาก
ใช่ไหม
ใช่
นี่เท่าไหร่แล้วนาฬิกาดีเลยวะ
นี่เหรอ
ตี ตีสองป่ะ
ตีสองตีสามครับตีสามกว่าใช่เพราะตอนนั้นมันดูล่าสุดเมื่อกี้ตีสองห้าสิบสามตอนที่เต้ยเข้า
ตีสอง
ตอนนี้ตีสามกว่า
โอ้ย
เพิ่งแต่งหน้าเสร็จพอดีเลยเมื่อกี้แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ฮึ่มห้ำมาเลย
เดี๋ยวไม่แน่นัดหมายเลยเนาะ
<laughs>
คิดดูถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้เอาเต็นท์มากางอ่ะ โห
โอ้โหอาจารย์นักดนตรีคือหนักเลย
เสียหายเลยนะ อาจจะเข้าดีแล้วโชคดีคือเต็นท์พี่อ่ะหลังคาก็เริ่มไม่ดีแล้วแหละแต่ว่าวันนี้โชคดีหน่อยที่ว่ามันกางได้ไง
ผมมันดีเพราะมันเปลี่ยนใหม่แล้วแต่ก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะมันดูสิ
ก็เสียได้นะอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้เต็นท์พี่ฮอตดี้เนี่ยเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนผ้าเหมือนกันพี่นัท
ใช่ไหม
เพิ่งเปลี่ยนผ้าแล้วก็
โอ้
ดูสภาพ
นี่ ต้องต้องพี่ต้องมาเปลี่ยนแล้วเพราะว่าอะไร มันไม่ดีแล้วเผื่อข้างหน้าไม่โชคดีเหมือนวันนี้
ใช่ โอเคน้องครับฝนตกบักแห้ง
ละนางเอ๋ย มาผู้เดียวนอลารจนาดอกเมียพี่
ไม่ใช่อ๋อ
เนี่ย
อ๋อนรจนาเหรอ
เออลงมาแม่คนดีไปยืนยังอยู่บ่หันโอ้ยน้องหลาเป็นตายานโอ้ย ไม่ก่อน
<laughs>
ไดมอนด์ขึ้นสบายแท้ไดมอนด์บ่เปียก
แล้วตัวดู
ลาได้บนลิจิไก
ทางนี้ทางนี้
เอาพี่น้องครับผมคลิปนี้กับสำนีเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> อันอันฮอตดีทวีศักดิ์ไปจังไดแน่ครับสัมภาษณ์นะครับ
รับคุกกันนะคุกกันนะ
สัมภาษณ์ทะลุเต็นท์เลยครับนี่
คุกเลยนะครับคุกเลย
<laughs> อันนี้นอนอย่างเดียว
รับนะครับ
โอ้ เกือบไม่มาเปลี่ยนผังทั้งหน่อยเนาะ
ว้ายกันว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยทีเดียว
โอ้ยตาย ตายกูตายเลยที่นี่ โอ้เวลากำลังดีไหมแม่ เวลาเวลากำลังดีได้เป็นตาได้ออกอยู่แต่ฝนหึมห่ำลงมานี่ ว้ายบ่ได้กั้นเด้นี่ นี่พี่น้องครับ นะครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำนำเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงเชียร์กำลังใจให้นำมื้อนี้อาจจะบ่ได้เบิ่งพระสัง โอ้แต่เสียดายอีหลีครับมื้อนี้เวลากำลังดีเลยตีสามมาฉากห้านี่ แล้วก็พระสังกับรจนาบ่ได้เล่นหลายมื้อแล้วเสียดายโอกาสหลายครับผมแต่บ่เป็นหยังเรายังมี เรายังมีมื้อหลัง มื้อหลังก็ยังมียังมีไลฟ์สดอีกอยู่สามมื้อครับผมฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์กำลังใจให้นำ เอาพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ